สวัสดีครับ MrHotsia กลับมาแล้ว ผมอยู่ที่เมืองนะครับ เมืองนะนี่เป็นทางที่จะไป เมืองแหง ชายแดนพม่านะครับ แล้วก็ที่เมืองนะเนี่ย ผมมาเจอ ที่นวดข้าวโบราณครับ คือสมัยสสมัยก่อนนี้ผมก็เกิดไม่ทันนะ เขาคนโบราณเนี่ยเขาใช้วิธีการตีข้าวใช่ไหมครับ แล้วก็ เวลาตีข้าวเนี่ยเขาต้องมี เป็นอุปวัสดุที่แบบมาแข็งๆไว้ไว้ให้ตีนะครับ แต่บ้านผมตอนนี้เขาใช้เป็นเครื่องนวดข้าวหมดแล้ว ที่นี่ ที่เมืองนะเนี่ยเขายังให้เห็น เครื่องตีข้าวอยู่นะครับ นี่ครับ หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นี่เขาคงพักกินข้าวกัน นี่ครับ เครื่องตีข้าว โอ้โหครับ อ๋อ เป็นเครื่องนวดแบบย่อยๆนี่เองครับ อ๋อมี เขาใช้เครื่องตรงนี้ครับ เครื่อง คล้ายๆเครื่องตัดหญ้าเล็กๆนะ แล้วก็ติดเครื่องไป แล้วก็ต่อที่สายพาน สายพานมาหมุนตัวนี้ แล้วก็เอาข้าวนะครับ ที่เตรียมไว้เนี่ยครับ ที่ยังไม่ตีเนี่ย ที่อยู่บนคันนาน่ะงั้นเอามาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการ นวดข้าวแบบฉบับย่อยครับ ของชาวเมืองนะครับ ตอนนี้ก็คงไปกินข้าวกันหมดนะครับ hotsia ดอท คอม ครับ พามาดูเครื่องตีข้าวโบราณครับ นี่ข้าวที่ยังไม่ ตอนนี้ตีแล้ว ถ้าผมไปเหยียบเขาไม่เป็นไร นี่ครับข้าวใหม่ๆนี่นี่ตรงนี้ครับที่ยังไม่ได้ตี ไป เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองแหงต่อ ตอนนี้มันพักเที่ยงมั้ง ไม่มีใครอยู่ นี่เขาแขวนเสื้อไว้ทำไมไม่รู้นะ อืม น่าสนใจ น่าจะเป็นหุ่นไล่กาก่อนที่ จะมีการเกี่ยวข้าวนะครับ เขาก็ ใช้เสื้อแขวนเพื่อไล่ไม่ให้นกมากินข้าวได้ ข้างบนนู้นเป็นข้าวดอย hotsia ดอท คอม รายงานจากเมืองนะนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนบนสุดเลย